สวัสดีเจ้า
<laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครัวเปื่อนควรก็จะมีเมนูแรกนะครับ เป็นยำจิ้นไก่ครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไก่เมืองนะครับ ไก่เมืองเอามาต้ม ต้มไก่กับใส่ขมิ้นใบมะกรูด จะไคร้ข่านะครับเนี่ย นะครับ ต้มได้ตีละ นี่ครับ ของที่ผมใส่ไปนะยอดใส่เกลือให้หน่อยครับ นี่ครับ พอต้มเสร็จแล้วผมก็ มาใส่จานแล้วไว้ก่อน รอให้มันหายร้อนนะครับเนาะ ระหว่างที่เรารอมันหายร้อนเราก็ไปเตรียมผักรอนะครับ ผักก็จะมีนะครับ ต้นหอม ผักชี ผักไผ่นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกลาบครับ ข่า กระเทียม กะปิ นี่ผมจะเอาตำรวมกันเป็นน้ำพริกนะครับ แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวตัวนะครับ นี่ นี่เป็นกระเทียมเจียว เอ่อ กระเทียมเจียว นี่ครับ ผมก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับผม หั่นผักเตรียมไว้เลย อ่า ส่วน หมูพริกลาบผมกะข่า กระเทียม กะปินะครับ ผมก็มาตำใส่นี่ครับ ก็เป็นน้ำพริก น้ำพริก อ่า ยำจิ้นไก่นะครับเนาะ ใส่มะแขวนเข้าไปตัวเห็นน้อยมันจะหอมโซะไว้นะ นี่ครับ ขั้นตอนการฉีกไก่ครับ บ้านเฮาฉีกไปตัวจิ้มไปตัวมันก็อิ่มไปตัวนะครับ <laughs> ผมก็ติดกระดูกไปตัวนะครับ ฉีกไก่ให้มันแล้วก่อน ชอบตีนน้อยก็ชอบตีนน้อยตีนใหญ่ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนชอบ ฉีกเอาตามสบายเลย นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องขั้นตอนเดี๋ยวผมจะคั่วเนาะ ผมใช้น้ำมันมะพร้าวครับ น้ำมันมะพร้าวนี่ก็ คนเฮาก็ใช้ได้หลายอย่าง แล้วแต่น้ำมันจะใช้นะครับเนาะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดๆสักหน่อยเนาะ ผมก็จะเอาพริก พริกยำจิ้นไก่ลงคั่วมันหอมๆนะ นะครับ นี่ครับคั่วแบบนี้เลย พอหอมแล้วเราก็เอาไก่ที่เราฉีกไว้ครับ ลงหม้อครับ ครับ คนให้มันเข้าๆกันครับ พริกกับไก่มันก็จะเข้ากัน พอเติมเสร็จแล้วก็เราก็จะนำซุปที่เรามีอยู่นะครับ เติมเข้าไปครับ น้ำจิ้มไก่บ้านเรานะ นี่ครับพอมันเดือดนะครับเนาะ หอมสดๆเลยนะครับนี่ ครับคนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันเดือดได้ตีแล้วก็เดี๋ยวผมก็ ใกล้จะเสร็จแล้วก็เอากระเทียมเจียวใส่เข้าไปเลย ต้นหอมผักชีผักไผ่ที่เราเตรียมไว้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ มันเรื่องหอมซั่วนี่นะ จะปรุงรสต่อเลยครับมีอย่างมีซีอิ๊วขาวครับชูรสครับเอ้ยรสดีกะเออชูรสผมบ่ใส่ เพราะว่า ผงรสดีมันมีชูรสอยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่ของฮ้อนๆนี่นะ บางคนก็ใส่ปีได้ครับเอาปีมาใส่ได้ บางคนก็ใส่วุ้นเส้นไปตัวเองเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละจังหวัดนะครับเนาะ
ลองจิ้มครับเนี่ย ข้อลำไปลำเงา จะได้กับฝากกดติดตามครัวเปื่อนควรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ